สวัสดีครับทุกท่านใน Channel ขวัญลามาเซียครับ พบกันในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาติดตามอัปเดตข่าวสารของบาร์เซโลนากันนะครับ วันนี้มีข่าวดีครับเกี่ยวกับวิกตอร์โรเก้บาร์ซ่าได้รับการแจ้งจากลาลิก้าว่าสามารถลงทะเบียนโรเก้ในตลาดเดือนมกราคมนี้ได้แล้ว แต่มีแต่แต่เพราะอะไรเดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับ ก็บาร์ซ่าต้องเลือกว่าจะเซ็นกับกองกลางคนใหม่ หรือจะเลือกลงทะเบียนกับโรเก้เพราะสื่อเชื่อว่าน่าจะทำได้แค่คนเดียวในตลาดหน้าหนาวนี้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งข่าวใหญ่ครับอัลฮีลาลเอาจริงเอาจังที่จะดึงตัวราฟินญาปีกชาวบราซิลไปร่วมทีมครับเพื่อทดแทนในตำแหน่งของเนย์มาร์เพราะว่าเนย์มาร์เนี่ยบาดเจ็บและต้องพักยาวนะมีการคาดการณ์แล้วว่าทางอัลฮีลาลเนี่ยเตรียมเงินก้อนใหญ่เอาไว้ จะยื่นให้กับบาร์ซ่ามาดูซิว่าบอร์ดบาร์ซ่าจะตัดสินใจอย่างไรนะครับ แล้วก็ข่าวเชื่อมโยงไปที่ปีกนะถูกขนานนามว่าเป็น new เมสซี่แห่งบราซิลมาอีกแล้วนะครับ สมญานามของเขาชื่อว่าเมสซินโยอ่านะก็จริงๆผมเคยหยิบยกมารายงานแล้ว แต่วันนี้เนี่ยมันมีความคืบหน้า แล้วก็มีอีกหนึ่งทีมที่เข้ามาร่วมวงด้วย คือคู่ปรับตลอดกาลอย่างเรอัลมาดริดนะครับที่อยากได้ตัวนักเตะคนนี้ เดี๋ยวเรามาฟังกิตติศัพท์ของเขากันหน่อยนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิป แล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยครับ เว็บไซต์ Score ครับ อัปเดตผลการแข่งขันฟุตบอลแบบไม่มีโฆษณานะก็ครบทุกคู่ทุกลีกยังไงก็ฝากใช้งานกันด้วยนะครับ แล้วก็กลุ่ม Line Open Chat ยังอยู่เหมือนเดิมนะสแกน คิว อาร์ Code หรือกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ มีการจัดกิจกรรมแจกของรางวัลต่างๆ เช่นเดียวกับในกลุ่มวิเคราะห์ฟุตบอลด้วยนะก็จะมีการให้ทัศนะฟันธงสกอร์จากผมแล้วก็กูรูอีกหลายๆท่านด้วยนะครับ แอดไลน์ตามที่เห็นบนหน้าจอหรือว่าจะ กดที่ลิงก์ได้ลิงก์เดียวกันเลยฝากเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ใครสนใจลงสปอนเซอร์เพิ่มเติมติดต่อ inbox ในเพจเข้ามาได้เลยนะครับ เริ่มต้นที่ข่าวของโรเก้กันก่อนนะก็ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีครับ เมื่อวานนี้สื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ เอ ซี วัน หรือ Mundo Deportivo Diario Sport เนี่ยก็รายงานไปในทิศทางตรงกันครับว่าตอนนี้เนี่ยบาร์ซ่าได้รับอนุญาตให้ลงทะเบียนกับโรเก้ในตลาดเดือนมกราคมนี้ได้ เนื่องจากใช้กฎ นะที่มีกำหนดเอาไว้จากทางลาลิก้าครับ หลังจากที่กาบีเนี่ยได้รับบาดเจ็บเกินระยะเวลา สี่ เดือนนะมันจะมีกฎที่ครอบคลุมก็คือสามารถใช้พื้นที่ว่างของค่าเหนื่อย แป สิบเปอร์เซ็นต์ ของกาบีเพื่อเซ็นกับนักเตะคนอื่นหรือลงทะเบียนกับผู้เล่นได้เพิ่มเติมนะครับก็ทำให้ โรเก้เนี่ยค่าเหนื่อยก็คงไม่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของกาบีนะมันก็จะเข้าสู่ในสูตรนี้นะมีพื้นที่ว่างเพื่อที่จะเซ็นกับโรเก้ได้นะครับบาร์ซ่าเนี่ยตามข่าวบอกว่าได้รับแจ้งจากลาลีกาเมื่อวานนี้ตอนบ่ายนะก็หลังจากนี้เนี่ยจะต้องมีการเขียนเอกสารเป็นลายลักษณ์อักษรเกี่ยวกับการลงทะเบียนโรเก้ส่งกลับไปให้กับทางลาลีกาแต่ มันมีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่งครับว่าบาร์ซ่าเนี่ยต้องตัดสินใจ ว่าจะลงทะเบียนโรเก้ในเดือนมกราคมหรือจะเซ็นสัญญากับกองกลางคนใหม่เข้ามาร่วมทีมเพื่อทดแทนการขาดหายไปของกาบี สื่อเนี่ยยังเชื่อว่าบาร์ซ่าจะเสริมทัพเพิ่มเติมได้แค่คนเดียวเท่านั้นทั้งๆที่ความจริงเนี่ยโอ้โหมันไม่ควรจะยากเย็นขนาดนี้นะได้โควต้าลงทะเบียนโรเก้มาแล้วมันก็ควรจะมีช่องว่างในการไปเซ็นกองกลางคนใหม่เข้ามาด้วยนะมันควรจะเป็นสองคนน่ะไม่ใช่ต้องมานั่งเลือกเพียงแค่คนใดคนหนึ่งอะแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยข่าวมันบอกมาแบบนั้นนะครับว่าไอ้เงื่อนไขเนี้ย ขึ้นอยู่กับว่าบาร์ซ่าจะเอาไปใช้กับใครถ้าเกิดว่าจะใช้กับโรเก้ก็คือลงทะเบียนได้ทันทีแต่ถ้าเกิดจะเอาไปใช้ในการเซ็นกับกองกลางคนอื่นบาร์ซ่าก็ต้องจัดการเรื่องของค่าเหนื่อยให้มันมี financial รองรับการลงทะเบียนของโรเก้ นะครับซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวเขาก็เอาไปถามเดโก้ผู้อำนวยการสโมสรนะครับเดโก้บอกว่าการ จัดการในดีลของโรเก้เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับเรื่องของ financial fair play นะเราเนี่ยจะทำมัน โดยดูจากสิ่งที่เราสร้างขึ้นแต่อาการบาดเจ็บของกาบีมันทำให้สถานการณ์ใหม่เกิดขึ้นเราจะต้องมีการประเมินสิ่งที่เราสามารถทำได้แล้วเราจะได้เห็นกันคือคำพูดของเดโก้มันค่อนข้างกำกวมนะครับเหมือนกับประมาณว่าตอนแรก จะลงทะเบียนโรเก้แล้วแต่พอกาบีเจ็บเนี่ย นะสถานการณ์เปลี่ยนบาร์ซ่าอาจจะไปเซ็นกับกองกลางคนอื่นหรือเปล่าไม่รู้หรืออาจจะแบบทั้งสองคนคือหาพยายามอะทำยังไงก็ได้เพื่อให้ลงทะเบียนกับโรเก้ได้แล้วก็ไปเซ็นกับกองกลางคนใหม่เข้ามาแทนกาบีได้ด้วยนี่คือการบ้านนะที่เดโก้กับบอร์ดบริหารของบาร์ซ่าเนี่ยกำลังจัดการอยู่คือผมเคยแสดงความคิดเห็นไปแล้วนะครับว่าถ้าให้ผมเลือกแค่คนเดียวผมอาจจะมองไปที่กองกลางคือโรเก้เนี่ยมันยังไม่ใช่งานด่วนนะครับน้องเพิ่งอายุสิบแปดแล้วอีกอย่างผมว่าเลวานดอฟสกี้ยังไม่ได้หมดสภาพขนาดนั้นถ้าเกิดว่าปรับระบบปรับวิธีการเล่นของบาร์ซ่า ส่งบอลไปถึงเลวานมากขึ้นน่ะผมว่าเลวานยังพอที่จะ ช่วยเรื่องของการยิงประตูให้กับทีมได้นะดังนั้นเนี่ย เราควรกลับมามองงานด่วนที่เราต้องจัดการคือตำแหน่งกองกลางอ่ะมันไม่ใช่การขาดหายไปของโรเก้มันเป็นการที่โอริโอโรเมลเนี่ยฟอร์มไม่ดีเล่นไม่ได้นะครับมันไม่ใช่ขาดหนึ่ง มันขาดไปสอง นะคือถ้า มองว่าเราจะฝืนใช้โรเมลต่อไปจนจบ นะเราจะไม่ซื้อกองกลางแต่ว่า ไปเอาโรเก้เข้ามาเนี่ยผมว่าเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นปัญหาเพราะว่าขุมกำลังของบาร์ซ่าวิธีการเล่นของบาร์ซ่าเนี่ยโอ้โห นักเตะกองกลางนะ มีค่าอย่างกับทองคือสำคัญที่สุดแล้วในสามโซน นะของสนามเนี่ยกองกลางเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญที่สุดของบาร์ซ่าเพราะฉะนั้นเราต้อง โฟกัสกับสิ่งที่เรายังขาดอยู่นะครับถ้าเกิดเลือกได้คนเดียวจริงๆผมอาจจะต้องมองไปที่การเสริมกองกลางเข้ามาช่วยหน่อยเพราะว่าการขาดกาบีไปเนี่ยมันส่งผลกระทบจริงๆนะครับอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับการตัดสินใจแต่ผมยังหวังลึกๆนะว่าเราจะได้ทั้งโรเก้แล้วก็ได้ทั้งกองกลางคนใหม่ด้วย นะครับ นักข่าวถามถึงกาบีเดโก้บอกว่าโอ้โหมันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะหาตัวแทนกาบีไม่มีนักเตะในตลาดที่มีทักษะ มีความคิดมีความมุ่งมั่นความใจสู้เท่ากับกาบีเลยมันเป็นเรื่องผิดนะที่เราจะมานั่งพูดคุย เกี่ยวกับตัวแทนของกาบีเพราะว่ามันไม่มีเราจะหาตัวแทนของเขาไม่ได้ในเดือนมกราคมคือเขาพูดประมาณว่าถ้าเกิดจะเอาคนที่เหมือนกับกาบีเป๊ะๆเลยเนี่ย มันหาไม่ได้ นะคือนักเตะแต่ละคนเขาก็จะมีเอกลักษณ์บุคลิกของตัวเองนะครับแต่ว่าเดโก้ไม่ได้บอกว่าจะไม่เซ็นนะเขาแค่บอกว่าถ้าจะเอาคนแบบเดียวกับกาบีเลยเนี่ยมันหาไม่ได้ นะผมก็รู้สึกแบบนั้นคือ กาบีถ้าเกิดเรามองเผินๆนะครับบางคนเนี่ยไปโฟกัสที่จำนวนประตูจำนวนแอสซิสต์กาบีมันไม่ได้ยิงเยอะไม่ได้จ่ายเยอะขนาดนั้นแต่ว่าถ้าดูเรื่องของ work rate นะเรื่องความขยันการไล่ pressing การมีส่วนกับเกมรับต่างๆเนี่ยกาบีคือหนึ่งในนักเตะที่มีสถิตินะเป็นระดับท็อปของทีมนะครับระยะทางในการวิ่ง นะการเข้า tackle สำเร็จในแต่ละเกมการบล็อกบอลนะครับ การ pressing ตัวเลขของเขามันมันเป็นในแง่อื่นนะไม่ใช่เรื่องของการยิงการจ่ายดังนั้นเนี่ยนักเตะในแบบนี้มันมันต้องสภาพร่างกายดีด้วยนะแล้วมันก็ต้องเข้าใจในระบบของทีมด้วยซึ่งมันหายากอย่างที่เดโก้บอกจริงๆนะครับตอนนี้ชื่อของโจวานนี่โลเซลโซจากสเปอร์เนี่ยดูเหมือนจะโดนตัดออกแล้วนะไม่ใช่ว่าบาร์ซ่าไม่สนใจแต่เป็นทางฝั่งของสเปอร์นะเหมือนกับปอสเตโคกลูเนี่ยเขาไม่อยากจะปล่อยนักเตะนะคืออยากจะเก็บเอาไว้ใช้งานครับสเปอร์เนี่ยเจอกับปัญหา นักเตะบาดเจ็บรบกวนหลายต่อหลายคนนะก็เลยทำให้คิดว่าถ้าเก็บเอาไว้เนี่ยมันน่าจะมีประโยชน์กับทีมมากกว่านะแล้วก็คือผมนั่งดูเกมเมื่อวานนี้เนี่ย ของอาร์เจนตินาคือผมว่าโลเซลโซก็ยังไม่ได้แบบหมดสภาพนะคือแฟนสเปอร์หลายๆคนเนี่ย ที่ผมไปอ่านคอมเมนต์บอกว่านักเตะเล่นไม่ได้แล้ว นะเอ่อปล่อยเขาไปเถอะอย่าเก็บเขาเอาไว้เลยนะมันเปลืองพื้นที่ของเอ่อค่าเหนื่อยเปล่าๆนะครับแต่ผมเห็นเขาเล่นกับอาร์เจนตินาเขาก็ยังยังโอเคอยู่กับบทบาทของเขาที่เป็นแบบกองกลางเชิงรุก นะครับแต่ว่าสเปอร์ถ้าเกิดว่าเขาไม่ยอมปล่อยเนี่ยบาร์ซ่าก็คงเอามาไม่ได้ นะตอนนี้ก็จะเหลือใครบ้างนะที่ตกเป็นข่าวมีกุยโดโรดริเกสนะของเรอัลเบติสนะครับมีวิลเฟรดเอ็นดีดีและก็เมื่อวานนี้นะที่รายงานก็คือติอาโกอัลกันตาร่าของลิเวอร์พูลนะชื่อก็จะมีประมาณนี้แหละ สองสาม คน ไม่น่าจะหลุดไปจากนี้ถ้าจะมีการเสริมกองกลางจริงๆนะครับ มาดูข่าวของราฟินญากันหน่อยโอ้โหสปอร์ตรายงานวันนี้นะเป็นข่าวใหญ่เลยครับบอกว่าอัลฮีลาลทีมในลีกซาอุดิอาระเบียครับเตรียมกำเงินเจ็ดสิบล้านยูโรมาสู่ขอราฟินญาจากบาร์ซ่าในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้คือจุดมุ่งหมายของอัลฮีลาลเนี่ยเขาต้องการได้ตัวแทนของเนย์มาร์ครับเนย์มาร์เนี่ยบาดเจ็บหัวเข่าแล้วก็ต้องพักยาวประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือนนะทำให้ปิดซีซั่นไปเลยครับลงเล่นให้กับอัลฮีลาลในฤดูกาลนี้ไม่ได้เขาก็ต้องการปีกคนใหม่นะแล้วอยากได้เป็นเหมือนกับนักเตะตัวชูโรงของทีมชาติบราซิลนะเอาไปทดแทนตรงจุดนี้ก็เลยเล็งมาที่ราฟินญา นะครับเจ็ดสิบล้านยูโรเนี่ยคือถ้าตัวเลขนี้ก็คือตรงไปตามที่บาร์ซ่าตั้งค่าตัวเอาไว้เลย นะครับก็ตามข่าวเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะมีการติดต่อเข้ามาในช่วงตลาดหน้าหนาวแล้วก็ต้องวัดใจบาร์ซ่าแล้วว่าถ้าราคานี้จะยอมปล่อยหรือไม่คือถ้าเกิดว่าบาร์ซ่าขายราฟินญาราคาเจ็ดสิบล้านยูโรเนี่ยโอ้โห นะครับมันจะมีความเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างตามมาอย่างน้อย มันก็ต้องไปหาปีกคนใหม่เข้ามาเพิ่มแล้วต้องเป็นปีกขวาด้วยนะครับเพราะว่าลามินยามาลคนเดียวเนี่ยมันไม่น่าจะเพียงพอแต่ว่าโอ้โหเจ็ดสิบล้านยูโรนี่เป็นเป็นเม็ดเงินที่ดึงดูดมากๆเผลอๆบาร์ซ่าอาจจะแบบปฏิเสธไม่ได้แต่ก็ขึ้นอยู่กับตัวของราฟินญาด้วยนะครับคือมันก็จะคล้ายๆกับในเคสของแฟรงกี้เดยองถ้าเกิดต่อให้สโมสรอยากขายแต่นักเตะเขาไม่ไม่อยากย้ายเนี่ย ดีลมันก็จะไม่เกิดขึ้น นะครับแต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าพอผมรายงานไปเนี่ยนะเพื่อนๆหลายคนจะต้องคอมเมนต์เข้ามาว่าโอ้โหถ้าได้ราคานี้รีบขายให้ไวเลย นะครับก็บาร์ซ่าซื้อมาบวก add-on เนี่ยมันก็จะตกอยู่ที่ประมาณหกสิบล้านยูโรขายราคานี้เนี่ยได้กำไรด้วย นะครับก็จะเอาไปแทนที่ของเนย์มาร์เนย์มาร์นี่ก็ซวยมากนะย้ายไปอยู่เล่นแค่แป๊บเดียวไม่กี่นัดเองโอ้โหเจ็บหนักซะแล้ว นะครับอ่ะก็ติดตามอย่างใกล้ชิดในดีลของราฟินญาว่าจะมีความคืบหน้าในเดือนมกราหรือเปล่านะครับแต่ว่ากระแสข่าวทางฝั่งของบาร์ซ่าเองก็ยังเงียบๆอยู่ผมเห็นราฟินญาน่าจะเป็นนักเตะบาร์ซ่าที่มีข่าวมากที่สุดในช่วงนี้นะ ข่าวอะไรเอาไปแลกกับหลุยส์ ดิอาซของลิเวอร์พูลนะเอาไปแนบคนนั้นคนนี้นะครับมีข่าวเต็มไปหมดเลยข่าวหนักสุดและอาจจะเป็นเพราะด้วยเรื่องของฟอร์มนะก็หวังว่าหายเจ็บกลับมา จะดีขึ้นนะครับเกมเมื่อวานกับอาร์เจนตินาไอช็อตเลี้ยงสับขาแล้วบอลออกข้างนี่ยังตาตึงอยู่ในในใจผมอยู่ นะครับ อ่ะมาดูอีกหนึ่งนักเตะดาวรุ่งครับอายุสิบหกปีนะคือฉายาของเขาเนี่ยฉายาเขาคือเมสซินโยนะเพราะว่าเขาชื่นชอบเมสซี่พ่อของเขาเนี่ยก็ชอบเมสซี่ครับแล้วก็ เออเหมือนกับเอาชื่อของเมสซี่เนี่ยมาใช้นะคือนักเตะบราซิลมันก็จะมีชื่อแบบชื่อกลางหรือว่าชื่อเรียก nickname เนี่ยโรนัลดินโญ่โรนัลโดพวกเนี้ยมันก็จะมีแบบโยโย่ใส่ในชื่อของเขาแต่ชื่อจริงๆเนี่ยคือเอสเตบัลวิลเลียน นะครับอายุสิบหกปีตอนนี้เนี่ยอยู่กับพาลเมรัสถ้าจำกันได้ย้อนกลับไปเมื่อช่วงตอนเดือนตุลาคมครับ เขาเคยไปให้สัมภาษณ์กับมุนโดเดปอร์ติโบ นะบอกว่าเขาเนี่ยเป็นแฟนบอลของบาร์ซ่า ผมดูเกมบาร์ซ่าทุกนัดผมเป็นแฟนบอลของสโมสรนะแล้วผมก็รู้จักนักเตะของบาร์ซ่าหลายคนแล้วผมก็หวังว่าตัวผมเองเนี่ยจะได้ไปเล่น กับบาร์ซ่าด้วยนี่คือเขาพูดออกมาเลย นะครับแล้วข่าวก็บอกว่าบาร์ซ่าเป็นทีมเต็งที่จะได้ตัวเมสซินโญ่เนี่ยมาร่วมทีมเหมือนกันแต่ห้ามประมาท เรอัลมาดริดครับเพราะว่าหลังๆเนี่ยมาดริดลงตลาดนักเตะบราซิลแล้วประสบความสำเร็จหลายคนไม่ว่าจะเป็นวินิซิอุสจูเนียร์เอแดมิลิเตาโรดิโกโกเอสพวกเนี้ยพวกเขาเซ็นมาแล้วใช้งานเป็นตัวหลักได้นะครับตามข่าวบอกว่ามาดริดเข้ามาร่วมแจมด้วย นะได้มีการติดต่อไปหาพอลเมลัสแล้วด้วยนะครับเพื่อยืนกรานว่าพวกเขาเนี่ยก็ให้ความสนใจในตัวของเมสซินโยเหมือนกัน เอเย่นของนักเตะเนี่ยคืออันเดเคอรี่คนนี้เคยทำงานอยู่กับบาร์ซ่าอ่ะบาร์ซ่าจะได้เปรียบ เรื่องของ connection นะครับแต่อย่าประมาทเพราะผู้อำนวยการของฝั่งมาดริดเนี่ยหัวหน้าทีมแมวมองโอ้โหเป็นมือฉมังในการ scout ฟอร์มนักเตะของแถบโซนอเมริกาใต้ นะครับตอนนี้เนี่ยเมสซินโยเล่นให้กับทีมชาติบราซิลชุด ยู สิบเจ็ด ปี ค่าฉีกสัญญาตอนนี้อยู่ที่ หกสิบ ล้านยูโรโอ้โหค่าฉีกสัญญาก็ค่อนข้างแพงเป็นปีกขวาถนัดเท้าซ้ายสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเซนติเมตรนะครับพ่อของเขาเนี่ยเคยพูดกับสื่อว่าลูกชายผมเนี่ยเล่นเหมือนกับเมสซี่เลยถ้าไม่เชื่อคุณไปลองดูนะผมก็ไปเปิดไฮไลท์เออ มันมีความแบบคล่องตัว นะมีความแบบ ไปกับบอลได้ดีเลี้ยงบอลเก่งแล้วก็ ถนัดเท้าซ้ายก็คือเหมือนกับเมสซี่ด้วย นะครับแต่ว่าถ้าถ้าถ้าจะซื้อเนี่ยมันก็จะเป็นการเสริมเพื่ออนาคตนะเอามาใช้งานในระยะยาวเพราะเพิ่งอายุแค่สิบหกปีเท่านั้น นะครับอ่ะก็ลองไปหาคลิปดูได้เอสเตเบาวิลเลียนนะหรือว่า search ว่าเมสซินโยเนี่ยก็น่าจะขึ้นแล้ว นะครับก็มาวัดใจกับมาดริดว่าใครจะได้ตัวไป นะอ่ะปิดท้ายที่ภาพการฝึกซ้อมนะครับก็ เมื่อวันก่อนเนี่ยเดยองไม่ได้มาซ้อมโอ้โหแฟนๆก็แตกตื่นว่าเฮ้ยหรือจะลงเล่นไม่ได้ในเกมสุดสัปดาห์นี้แต่ว่าพอช่วงกลางดึกนะครับก็จะตรงกับช่วงเย็นๆของที่สเปนเนี่ยเดยองก็มาฝึกซ้อมกับเพื่อนๆตามปกตินะครับตอนนี้นักเตะจากทีมชาติก็เดินทางกลับมารายงานตัวฝึกซ้อมกันแล้วนะไม่มีวันพักครับพอจบภารกิจทีมชาติปุ๊บเนี่ยก็มาสโมสรต่อเลย นะครับก็เกมวันเสาร์นี้นะบาร์ซ่าจะเจอกับราโยบาเยกาโนเตะเร็วด้วยนะครับเตะสองทุ่มนะคือตอนนี้ผมมีงานแคมป์อยู่ที่นครนายกนะครับก็อยากจะฝากเพื่อนๆใครที่อยากจะไปแคมป์ด้วยกันเนี่ยก็ติดต่อเข้ามาได้ นะครับตอนนี้เนี่ยเหลือแค่ไม่กี่ที่นั่งแล้ว นะที่นครนายกงานก็จะเริ่มเนี่ยประมาณสักหกโมงเย็นนะครับใครอยู่แถบโซนกรุงเทพหรือว่าอยู่พื้นที่ใกล้เคียงนะก็ เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญเดี๋ยวผมเปิดภาพโปรโมทสักครู่หนึ่งนะก็รับไม่เยอะครับรับประมาณสัก แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ท่าน นะคือจะมีค่าเข้างานนะครับเก้าร้อยเก้าสิบแต่ว่า เก้ ร้อยเก้าสิบ เนี่ยจะได้ของด้วย ได้เสื้อยืด ได้ชุดหมูกระทะ แล้วก็มีอาหารเช้านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากไปแบบดูบอล แล้วขับรถกลับ พอบอลจบ เตะสองทุ่มบอลจบสี่ทุ่มร่วมกิจกรรมกันสักนิดนึงสี่ทุ่มครึ่งห้าทุ่มขับรถกลับเลยเนี่ย คุณก็แจ้งนะกับทีมงานได้นะครับ บอกว่าจะไม่ค้างคืน แล้วก็ ลองต่อรองดูว่าถ้าเกิดเป็นแบบค่าเข้างานอย่างเดียวเนี่ยเสียเท่าไหร่นะก็อาจจะต้องมีแบบค่าเข้างานนิดหน่อย เพราะว่าทางทีมงานเขาก็ต้องจัดเตรียมสถานที่นะครับ ก็เป็น พี พี ที วี บุนเดสลีกาแล้วก็ลาลีการ่วมงานกัน จะมีดูบอลสามคู่นะครับ จะมีคู่บาร์ซ่าคู่หนึ่งแล้วก็บุนเดสลีกา คู่หนึ่งแล้วก็มีไทยลีกอีกคู่หนึ่ง นะครับ ก็สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอดไข่มุกดำนะครับ ก็สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยตรงนี้ มีจำนวนจำกัดนะ ฝากด้วยเพื่อนๆที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียง แต่ผมเชื่อว่าคนที่ติดตามผมเนี่ยน่าจะไปกันหลายงานและน่าจะมีแก๊งขาประจำอยู่นะครับ ก็ไปจอยกันได้ที่อโปแคมป์นครนายกไม่ไกลครับ ขับรถจากกรุงเทพประมาณชั่วโมงนิดๆเอง แป๊บเดียวนะ ผมก็จะไปร่วมงานด้วยนะครับ นี่คือทั้งหมดของวันนี้ครับ ฝากกดไลค์ให้กันด้วย แล้วก็ Easy วี ไอ พี เว็บฟุตบอลสำหรับคอบอลตัวจริงครับ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ